เอาแล้วนะครับ แจ็คหมายแตกนะครับ
อู้ดูน้ำหู
แจ็คหมายแตก
ไปฝั่งนู้นแล้วบอก
โดนแล้วครับ อันนี้ตัวที่สองครับ ตัวแรกหลุดครับ ผมเยอะเองแต่หลุด มาลุ้นกันตัวนี้จะได้ตัวไหม
สายย่อนไปแล้ว
ท่าไหน
สายย่อน
ต่อดีกว่า
สายย่อนไหม เห็นไหมย่อนแล้ว ขอโอกาสไม่เด้อ
อันนี้เยอะไปพักนึงแล้วนะเพิ่งจะมาถ่าย กี้วิ่งออกยาวเลย ผ่อนถ้ามันมาใกล้แล้วผ่อน
ไม่ใหญ่มั้ง
ยี่สกอ่ะ โอ้ยใหญ่อยู่ได้อยู่
โอ้ดูน้ำหู
เดี๋ยวก็เหนื่อยมาถึงนี่แล้ว
ถ้าเบ็ดกองนี่สายแล้วเนี่ย ไม่ใช่เบ็ดกอง
เมื่อวานมาตกเล่นๆแล้ว2 ชั่วโมงกดไป2 ที ไม่ได้สักตัวนะครับวันนี้เลยมาแก้แค้น แจ็คเป็นไงแจ็คเป็นไง
ใจเย็นใจเย็น
ตึงมือวะ
ตึง เริ่มปวดแล้ว
เด็กคนนี้มันขี้คุยซะด้วยสิ <laughs> เดี๋ยวมันแซวตายเลยนะ โอ้หลุด
ขอโอกาสเนี่ยเด้อ
ของเราทำหลุดไปนะ
โอ้จุดดูน้ำ
4-5 โลนะประมาณนั้นนะ ขนาดอัดไปพักแล้วนะเพิ่งกดถ่ายนี่2 นาทีแล้ว
กดถ่ายรูปเลย ผมไม่เล็กนะครับ
โอ้ยค่อยๆค่อยๆใหญ่อยู่โอ้ยเหี้ยมี10ว่ะ 7-8 โลมันมีว่าถึง10ผมไม่แน่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเล่นเลยมาถึงนี่แล้วปล่อย
ขอเดียว
ค่อยๆเล่นเดี๋ยวก็เหนื่อย
โอ้โหดูนะ
อย่านะ โอ้นานน่าดู
ไม่กล้าอ่านนะ
ไม่กล้าอัดนะครับ
โอเค2 5 3 ชั่วโมง
เดี๋ยวก็มาใจเย็น รอทั้งวันยังรอได้เลย จีนุวะ
เนี่ย ไอ้ที่มันบางๆเหมือนของนักวางของที่สองอ่ะ ขาวๆเนี่ย
ค่อยๆเล่นอันนั้นเบ็ดมันอ่อน
อืม เอ้า
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ
เห็นคน
อย่าพึ่งใจเย็นเดี๋ยวก็ขึ้น เอายอมแล้วยอมแล้วสวบ สวบ อย่างงั้นมันมากอย่างงั้นมันมาก ใกล้แล้วใกล้แล้วอย่างนั้นมันมาก หมุนไปต่ำกว่านี้แล้วค่อยจูงขึ้นอะ หมุนดิเจ้านั้นหมุน แล้วค่อยลากจูงขึ้นเออ โจรอเลย เข้าหาโจ
ไม่เห็นตัว งัดก็ไม่ได้แล้วไง
มาเลยนัดตักเองมา
เห็นตัว อ่ะมาแล้ว
นี่
โอ้ยมี10ว่ะ
โอ้
มี10 โลแน่ตัวนี้โอ้โห โอ้ ใหญ่มาก
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
นี่
โอ้
มี10 โล ดูนะครับโอ้ยใหญ่ใหญ่จริง
เอาดูดู
เบ็ดตัวเล็กนิดเดียวนะครับนี่
เอ๊ะ
ใส่มันหมูใช่ปะ
ไอโฟน2 เม็ด
มันหมูด้วย
โอ้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเลย เอาก่อนเลย
แค่นี้แหละไม่ย้อนแสงดิ
โห ยกไงเนี่ย โอ้โหหนักเลย
โอเคหนึ่ง
หนักมาก
หนึ่งยัง หนึ่งสอง
เอ้ย ก็ยัง
หนึ่งสอง
โอ้ย โอ้ยแจ็ค
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอามือ อี
ตามดิอย่าให้ล่วงนะอย่าให้ล่วงนะ อย่าให้ล่วงนะ
<laughs> โอเคนี่นะครับห้วยบกนะครับ
โอกาสเนี่ยเด้อ
โอ้แจ๋วเลย
ลองเลยเสียงเจ๋วแล้ว